สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่างยูเช่นเคยครับเรามาดูค่ายของ Honda นะครับรถคันนี้เป็น Honda Civic Dimension ครับรถปี 2003 นะครับ เดี๋ยวช่างยูให้ไปดูอาการกันนะครับมาเลย อันนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ เปิดแอร์นะครับ อันนี้พัดลมมานะครับ นี่มา นี่อยู่ๆก็ดับไปนะครับ อาการ อยู่ๆก็ดับไป อันนี้ ต่อไฟจาก blower นะครับ เดี๋ยวจะปิดนะครับนี่ปิดไว้นะแล้วก็เปิด ก็ยังไม่มานะครับนี่ นี่ก็ยังไม่มา ในตอนแรกที่เราเห็นคือว่าเปิดปุ๊บคอมทำงานพัดลมทำงาน blower ทำงาน ได้สัก 2-3 วิ ระบบตัดการทำงานนะครับความแรงลมไม่มี นี่เลย ความเย็นไม่ออกครับ ต้องไปขยับปลั๊กตรงนี้นะครับ จะให้ดูนะครับปลั๊ก resistance นะครับ นี่เลย เราจะขยับ พอขยับปุ๊บ พัดลมทำงานนะครับ ให้ดูพัดลมทำงาน นี่นะครับ เปิดความแรงลมอยู่ที่ speed ดูเลยครับนี่ เดี๋ยวช่างยูจะเปิดลมแรงนะครับเดี๋ยวเร่งพัดลมนะครับก็จะกินโวลต์เยอะขึ้นนะครับ เขาจะทำอยู่อย่างนี้นะครับพอสักแป๊บหนึ่ง ลมก็จะหายไปนะครับ อันนี้ยังทำงานอยู่นะครับ แต่จะมีบางจังหวะที่เขาจะตัดหายไปเลยนะครับ อันนี้ก็ยังทำงานอยู่นี่นะครับหายไปแล้วครับ หายไปแล้ว อยู่ๆก็หายไปนะครับ นี่คืออาการ นี่เลย น้ำยามีในระบบนะครับ ฟิวไม่ขาด แต่ตัวที่มีปัญหาคือว่า resistance นะครับที่มีปัญหา ให้ดูอ่ะขยับอีกรอบนึงนะครับผมจะขยับปลั๊กนะครับดู ไฟมาเหมือนเดิมครับ โอเคครับคันนี้ก็สรุปอาการครับ resistance เสียครับ ดูค่าเกจในช่วงที่เขาทำงานนะครับแต่สักแป๊บหนึ่ง ความเย็นก็จะหายครับระบบตัดการทำงานพัดลมหน้าหม้อน้ำไม่ทำงาน นี่เลย พัดลมทำงานครับ สองตัว นี่ครับ อันนี้คือตัดไปแล้วนะครับ อาการของเขา อันนี้ต่ออันนี้คือตัดต่อปกติ จากคอมแอร์ทำงานเย็นตัดนะครับ แล้วก็ถ้าอาการเขาเกิดพัดลมตัวนี้จะไม่ทำงานด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรออาการสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ แต่ว่าลูกค้าเอาไปใช้มันมีปัญหานะครับ ตอนใช้งาน ได้โทรเข้ามาสอบถามช่างยูว่าอาการน่าจะเป็นที่อะไร ตรวจสอบให้เบื้องต้นครับเป็นที่ตรงนี้นะครับ resistor นะครับ ไม่จ่ายไฟนะครับ นี่นะครับอาการก็กลับมาออกอีกเหมือนเดิมนะครับ เปิดพัดลม ปลั๊ก blower เสียบเรียบร้อยครับ ไฟไม่จ่ายมาที่ blower ครับ ความแรงลมไม่มี ก็การันตีนะครับจุดที่ช่างยูบอกก็ resistor นะครับ resistance นะครับ resistance เดี๋ยวดูนะเผื่อขยับ โอเคนะครับ หายไปอีกแล้ว มาแล้วครับ หายไปอีกแล้ว ไม่ทำอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูอะไรที่จะทำการเปลี่ยนกันครับ มาดู อะไรที่มีปัญหานะครับ ตัวซ้ายมือนี่คือจะเป็น resistance เดิมนะครับจะเห็นว่ามีรอยไหม้นะครับ เห็นไหมครับ รอยไหม้ เป็นของใหม่ที่ช่างยูจะทำการเปลี่ยนให้ครับ นี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นอะไหล่เทียบนะครับ โอ้โหสุดยอดครับผม มดมาจากไหนครับเนี่ย นี้จะได้แจ้งให้ลูกค้าว่าต้องล้างแอร์ด้วยนะครับเพราะว่ามันสกปรกมากนะครับนี่ มาดูในส่วนของกรองแอร์นะครับ นี่ลูกค้าไม่ได้ใส่มานะครับ กรองไม่มีมาเลย แบบนี้ ฝุ่นเข้าตู้แอร์โดยตรงนะครับ ถ้ามีก็ควรจะใส่นะครับ หลายรุ่นที่เขาไม่มีเขายังอยากใส่เลยนะครับ ผมให้ดูว่าตู้มันสกปรกแค่ไหน จนมดมาทำรังครับสุดยอด ครับสกปรกจากการล้างนะครับ เยอะมากนะครับ ไปดูตู้แอร์ อยู่ในขั้นตอนการล้างนะครับ ใบไม้เยอะมากครับผม เดี๋ยวจะล้างออกให้สะอาดนะครับ เรียบร้อยนะครับสะอาดแล้วครับ มาดูคราบน้ำครับหลังจากล้าง สุดยอดครับ ใส่ฟิลเตอร์กรองแอร์นะครับ โอเคครับผม ใส่ฝาปิดครับ เรียบร้อยครับผม มาดูขั้นตอนของการอบโอโซนนะครับหลังจากที่ล้างแอร์เสร็จนะครับ โอเคครับเดี๋ยวปิดให้เขาอบอยู่ในนี้สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับผม เป็นบริการฟรีจากทางร้านยูออโต้แอร์นะครับโอเคครับ สำหรับลูกค้าที่ล้างแอร์นะครับเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ โอเคครับนี่ก็ช่างยูก็ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูค่าเกจกันครับ ค่าเกจนะครับด้าน suction นะครับอยู่ที่32 PSI นะครับนี่เลย High side อยู่ที่180 psi ครับฟรีเครื่องครับอันนี้แอร์ตัดครับ พัดลมหยุดครับ แอร์ต่อครับเดี๋ยวเราไปดูความเย็นด้านในกันครับความเย็นด้านในนะครับ 7.4 องศาเซลเซียสครับถือว่าเย็นฉ่ำนะครับ ก็ช่างยูจะให้ดูความแรงลมนะครับหลังแก้ไข ลมก็กลับมาใช้งานได้เป็นปกตินะครับนี่ หลังจากปรับพัดลมสุดนะครับอยู่ที่ 27.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความแรงลมครับโอเคครับ เคสนี้ก็เรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์แบบครับผม ใช้งานได้ตรงจุดนะครับ โอเคครับสำหรับ Civic Dimension ปี 2003 คันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เย็นเย็นเย็น โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็รถท่านใดใช้ Civic Dimension นะครับ มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับ ร้านยูออโต้แอร์ครับยินดีให้คำปรึกษาครับ เบอร์โทรช่างยูนะครับสายตรงเลย 063 742 0069 ครับ คันนี้ก็เข้ามาเย็นนะครับร้านช่างยูปิด 2 ทุ่มนะครับก็ ถ้าลูกค้าคันไหน อะไรไม่มีก็จะแนะนำให้มาก่อนสัก 5:30 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถตลาดอย่างตู้แอร์พวก นิสสันมาร์ทอเมร่าพวกนี้ครับตู้วีโก้ดีแม็กพวกนี้นะ ผมก็จะเก็บไว้นะครับ อะไหล่ด้านในมีให้บริการครับ สำหรับคลิปนี้ก็ช่างยูก็ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูครับทำคลิปดีๆต่อไปครับสำหรับ EP นี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม